ก็ถือว่ายามเศร้าเนาะพอดีแดดขึ้นประมาณหกโมงปลายเนี่ยมาหนี้ก็สิภาพไปเก็บใบหมากหรือเนาะคือสิปเปียตอดปราไลหมากเนาะหมากก็จะว่าจังไรวะภาษาบรูฮนะเนาะนี่ อันนี้เป็นต้นมะคุงเดี๋ยวตอนเพลพนสีเก็บตำกินเมนี่ก,ก็สีได้วิธีส่วงหน้าที่วิธีชีวิตเมนกกี่กสผ้ามาเบิ่งกันเก็บใบหมากอ,อ,อึที่ถามว่าเก็บเห็นยังกีกกาเก็บที่มีแนวเหตุเนาะเดี๋ยวเบิง่ง เอาไปหัจิลิดเนาะคือตอนนี้คอยได้เรียงจิลิดเก็บเอาใบเขียวๆมันเอาไปห้่มันกินเนาะเพราะว่าตอนนี้กระบ,บมีหัมเกลือมัน อันนี้คือหมากน้าเนาะหมากน้ำเต้าเนาะหมากน้ำเต้าหมากน้าก็ได้มันกำลังใหญ่แต่ว่าตอนนี้ฝนบ่ตกมันอันนี้มากคือเนาะภาษาไทยเอินผักทองมีหน่วยใหญ่อยู่เนาะเดี๋ยวเวียเบอร์หมากใหญ่อันนี้ข้อแตเกิดขึ้นกับกัดกิโลเนาะเพิร์นทุน นี่นาตาเป็นจะมีเนาะมีหนวดน,น, <c oughs> นั่นบินไปละ <c oughs> นี่หมากอึที่ว่าปลูกมาหลายๆลายเครือนี่หมากนี่คือชื่อว่า,วามันใหญ่กว่าหมูเนาะนี่เบื้งเน้อคือสืกว่ามันใหญ่มีมีหลักสมีใหญ่เป็นวงมอนที่ว่าใหญ่กว่าหมู มกบวกวบน,น,วน,น,นี่แหละแถวต้างหลังบ้านหลังเฮือนอี่แหละเนาะเอาใบมะอือมาเห็ดยังวะตตฮะนี่แหละสิ่งที่คอยเก็บเสียงม,มาเกลือเป็นเบ่งดูเสียงขันเริ่มที่ไข่แล้วเริ่มที่ไข่อีกประมาณติดกลัวกะ เริ่มรางไขได้แล้วมมมีห้ามเกลือก็เลยเอาข้าวสารม,มาแทนนอในส่วงของคนหาพาหูมนีกาซีแดมาวาเกี่ยวกับสรบรพคุณของใบพักอีตูหรือว่าใบแมงลักที่ว่าภาษาไทย่อนอื่นกันเนาะเป็นพักที่ว่าปลูกในสวนครัวลหลายๆครัวกับที่มีเนาะใบพักตูในี่ใส่ต้มใส่แกงใส่อัน,นิล่าเนาะ สรรพคุณทางการยามันก็มีอยู่ว่าคุณประโยชน์ของใบไผ่ตูก็คือสวยในการซับเหือขับลมในลำไส้แก่วิงเวียนแก่ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะหรือว่าจะนำใบไปจะนำใบไผ่ตูมาต้มกับน้ำดื่มเป็นประจำก็สวยหักษาโลกเกี่ยวกับ ลำใส่หรือโลคทางเดินอาหารใดด้วยบอกไปประมาณนาะต้มข้ามต้มนี่ค่ะที่บริต้มช่ายงดอกก็ต้องใส่กับน้ำเลยเนาะเหลรกไบไฟตูยังไฮสารเบต้าแคโรทีนและก็แคลเซียมซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อหางกายด้วยเนาะส่วนว่าในพักอิตูนี่หรือว่าในพักเมงลักนี่เนาะก็มีสรรพคุณคือกันก็คือ มักจะถืกนําไปเห็ดเป็นอาหารสําหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนเนื่องจากเม็ดใบหอีตูบอกก่อให้เกิดพลังงานและยังมีส,สปปรรพคุณเป็นยาระบายเนาะช่วยขับช่วยให้ขับถ่ายสะดวกอันนี้เป็นคอดีขอหอีตูเนาะแต่ว่า มื่อี้คืิว่าแต่คอดีเนาะก็คอลหลายๆก่คืมีคือกันแถมยังสวยลดไขมันในเส้นเลือดและสวยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจอีกด้วยเนาะก็ <c oughs> ถือว่าเป็นความหูเล็กหน่อยของส่วนคนหาพ้าหูสำหรับคลิปนี้เนาะเอาสั่นกับไปต่อกันเลยผ่อนคลายถ่ายคลิป <c oughs> โอ, yeah! โอ,โอ ی, โ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าม่จับแต่เนี่ยต้องโตคโออ Mother, ่อยเด้อเจ้าไปเห็นปะข่อยกำลังขอขาบอยู่นี่นะจะน่มูใช่ไหกินข่อยละเอาไปออกไปยึบยึบอึบออกออกอยากแลยวะขันปไะดายวะออกไปอย่ามาถ่ายข่อยเออเออเลียมตายมึงยังเซกัน